อ่าครับ ต่อมาเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ ตัวอย่างนี้คือเรามีราง รางที่เป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่นะครับ รางที่เป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่ คือตรงนี้นะครับ รางที่เป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่ และมีตัวนำไฟฟ้าหรือแท่งตัวนำไฟฟ้านะครับ มาวางอยู่บนราง และสามารถเคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่เข้าหรือออกได้นะครับ เคลื่อนที่เข้าหรือออกได้ นั้น รูปนี้นะครับ วางอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ จะชี้เข้าหรือชี้ออกก็ได้ เอาแบบตั้งฉากกันเพื่อให้ง่ายก่อนนะครับ เอาแบบตั้งฉากกันนะครับ ก็คือตั้งฉากกับระนาบของพื้นที่นะครับที่เกิดขึ้น สิ่งที่เห็นก็คือเราจะเมื่อเราเคลื่อนที่แท่งเหล็ก อ่า แท่งตัวนำตรงนี้นะครับ เข้าหรือออก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่า พื้นที่มันจะเปลี่ยนถูกไหมครับ อ่า โอเคนะครับ พื้นที่มันจะเปลี่ยน พื้นที่มันเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามาพิจารณาจากสมการนี้นะครับ อ่า วี อี เอ็ม เอส เนี่ย หรือว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ย เท่ากับลบ d flux by dt เนี่ยนะครับ d flux by dt นะครับ เราจะสามารถแปลงมาเป็นสมการนี้ได้ ถูกไหมครับ ถ้า b มันคงที่ แล้วก็มุมเซตามันคงที่นะครับ เราดึงมันออกมาจาก อ่า diff ได้นะครับ เราดึงมันออกมาจาก diff ได้ ก็จะเหลือแค่ dA by dt ถูกไหมครับ ก็คือตอนนี้มีแค่อย่างเดียวที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาก็คือพื้นที่ A ตรงนี้ ถูกไหมครับ ถ้าเลื่อนออกพื้นที่ก็มากขึ้น ถ้าเลื่อนเข้าพื้นที่ก็น้อยลงนะครับ นั้นเราก็ดึงออกมาดึง B แล้วก็ cos theta ออกมาได้ เหลือแค่ diff A เทียบ T อยู่ไว้นะครับ นั้นถ้าระนาบนะครับ มันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอตัวเวกเตอร์พื้นที่เนี่ยก็จะไปทิศเดียวกัน หรือเป็นทิศที่ขนานกับสนามแม่เหล็กทำให้มุม cos theta เนี่ยเป็นมุมศูนย์องศาหรือมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งหรือลบหนึ่งนะครับงั้นเราก็แทนค่าเป็นหนึ่งได้นะครับอ่านั้นถัดมานะครับ เราก็มาดูที่ ดี เอ เนี่ยนะครับ A มันคือกว้างคูณยาวถูกไหมมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันคือกว้างคูณยาว กว้างก็คือ L ยาวก็คือ x นะครับ L คูณ x ถ้า L มันคงที่นะครับ ถ้า L คงที่ แล้วก็ดึง L ออกมาจากอ่า diff ได้นะครับ ก็จะเป็น บี แอล ดี เอ็กซ์ นะครับ บี แอล ดี เอ็กซ์ by dt ถ้าเราจำได้ dx by dt มันคือ v ถูกไหมครับ มันคือความเร็วนะครับ dx by dt คือ v มาจากฟิสิกส์หนึ่งนะนะครับ ดังนั้นเราจะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้า ในวงจรแบบนี้นะครับ ในกรณีแบบนี้ ในเคสแบบนี้นะครับ เท่ากับ B คูณ L คูณความเร็วนะครับ B คือสนาม L คือความกว้างของขดลวดอ่ะของรางลวดนะครับ แล้วก็ V คือ อัตราเร็วของ อ่าแท่งนะครับ แท่งตัวนำที่เราเคลื่อนที่เข้าหรือออกนะครับ อ่ะ หรือเราสามารถพิจารณาได้จากอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเอา เอาไอ้แท่งโลหะเนี่ยนะครับ ไปวิ่งในสนามแม่เหล็ก ถ้าในบทก่อนหน้าเราจะจำได้ว่า ถ้าเอาประจุหรือว่าเอาแท่งแม่เหล็กไปวิ่งในสนามนะครับ แท่งไปวิ่งในสนามแม่เหล็ก สิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุมันจะเลี้ยวหรือว่าเคลื่อนที่ถูกไหมครับ ในแท่งแม่เหล็กเนี่ยในแท่งเอาโทษทีในแท่งตัวนำนะครับ เอาไปวิ่งในสนาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อแท่งเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กนะครับ ประจุมันจะเกิดการเคลื่อนที่ถูกไหม ประจุบวกก็จะเคลื่อนที่ขึ้นข้างบน ประจุลบก็จะเคลื่อนที่ลงข้างล่างนะครับ ตามกฎมือขวานะนะครับ พอมันเคลื่อนที่แบบนี้เสร็จแล้ว ประจุบวกมากองอยู่ด้านบนนะครับ ประจุลบมากองอยู่ด้านล่าง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เกิดความต่างศักย์เกิดขึ้นถูกไหมครับ เกิดความต่างศักย์ E เกิดขึ้นนะครับ นั้นพอความต่างศักย์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ก็จะต้านการเคลื่อนที่ของประจุ ที่มันเคลื่อนที่ตอน วิ่งอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดการสมดุลระหว่าง เกิดการสมดุลระหว่าง แรงทางไม่อ่าแรงทางไฟฟ้ากับแรงทางแม่เหล็กนะครับ แรงทางไฟฟ้า กับแรงทางแม่เหล็กนั้นพอมันสมดุลก็คือมันเท่ากัน แรงทางแม่เหล็กกับแรงทางไฟฟ้าเท่ากันนะครับ ก็จะได้ว่าแรงทางแม่เหล็กคือ คิว อี นะครับ แรงทางไฟฟ้าคือ คิว วี บี ดังนั้น เราก็จะได้ Q ตัด Q ได้ก็จะได้ E เท่ากับ V คูณ B นะครับ V คูณ B นั้น E เนี่ยถ้าเราจำได้ E มันเท่ากับ E เท่ากับ V ส่วน D ถูกไหมครับ E เท่ากับ V ส่วน D D คือระยะห่างระหว่าง ประจุบวกกับประจุลบถูกไหมครับ อันนี้คือประจุบวกอยู่ด้านบน ประจุลบอยู่ด้านล่างนั้น นี่คือ D ซึ่งเป็น L นะครับงั้นเราก็เลยได้ E เนี่ยเท่ากับ V ส่วน L V ตรงนี้คือ V ความต่างศักย์นะนะครับ พี่จะเขียนเป็นตัวใหญ่นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ V เท่ากับ ความเร็วคูณ ความกว้างหรือความยาวของแท่งโลหะนะครับคูณกับสนามแม่เหล็กซึ่งสองอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่พิสูจน์เรื่องนี้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ ถ้าสรุปนะครับคือถ้าเราเจอกรณีเคสแบบนี้เราสามารถหา หา แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้จาก B คูณ L คูณความเร็วนะครับของแท่งโลหะ นั้นๆนะครับอ่ะยกตัวอย่างข้อนี้นะครับ ตัวอย่างข้อนี้บอกว่าแท่งตัวนำยาว L นะครับ ยาว L เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตร ถูกดึงให้ไถลนะครับบนรางรูปตัว U ด้วยอัตราเร็วคงตัวนะครับด้วยอัตราเร็วคงตัว V เท่ากับ ยี่สิบห้า เซน ต่อวินาทีนะครับ ใน บริเวณที่มีสนามแม่เหล็กคงตัวในทิศพุ่งเข้านะครับก็คือมี B พุ่งเข้าอันนี้คือ B นะครับ B พุ่งเข้า ความต้านทานในวงจรรวมนะครับก็คือมีสามโอห์ม มีกระแสเหนี่ยวนำนะครับเท่ากับ อ่ะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า แอมแปร์นะครับเขาให้กระแสมาแล้วนะครับข้อแรกเขาถาม โทษทีข้อแรกเขาถามว่า กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ไหลยังไงนะครับ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำไหลยังไงนะครับข้อนี้นะครับข้อหนึ่งนี้ เขา ถามว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำไหลยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย การที่เราเลื่อนมันออกไปทางนี้ สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือ A เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ A เพิ่ม A เพิ่มนั่นคือ ฝักแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่งนะครับ พื้นที่ พื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อพื้นที่เพิ่มขึ้นทำให้ ตัวฝักแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ กำลัง เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ เพิ่มขึ้น ในทิศไหนนะครับ ในทิศ ที่มันชี้เข้าถูกไหมสนามมันชี้เข้านะครับ เพิ่มขึ้นในทิศชี้เข้าดังนั้นกระแสที่ไหลเนี่ยจะต้อง จะต้องทำให้มันเกิดสนามแม่เหล็กที่ในทิศที่ชี้ออกถูกไหม นะครับดังนั้น I ที่ไหลนะครับ กระแสที่ไหลนะครับ จะต้อง สร้างสนาม สนาม B เหนี่ยวนำนะครับ ในทิศชี้เข้าอ๋อโทษทีชี้ออก ในทิศ ชี้ ชี้ออกนะครับเพื่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับนั้นถ้าสนามมันจะชี้ออก ก็ใช้กฎมือขวาเนาะกระแสมันจะต้องไหล แบบนี้ถูกไหมครับไหลแบบนี้ก็คือ พุ่งออกมาแล้วก็วนเข้าไปแล้วก็มาออกทางนี้ นี้ก็เหมือนกันนะครับก็วนออกมาด้านในก็จะเป็นสนามที่ชี้ออกถูกไหมครับ สนามที่ชี้ออก งั้น ก็ตอบว่ากระแสไหล ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ดังนั้น I ไหล ทวนเข็มนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า หาแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นนะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้น เมื่อกี้เราบอกว่าเรามีสูตร อันนี้ถูกไหม นะครับเรามีสูตรนี้ V เท่ากับ บี แอล วี นะครับมันใช้ได้ไหมในข้อนี้นะครับ B เท่ากับ โทษที V อี เอ็ม เอฟ นะครับเท่ากับ บี แอล วี B เราไม่มีนะครับ L เรามี ความเร็วเรามีแต่เราไม่มี เราไม่มี B ดังนั้นอันนี้เราใช้อันนี้ยังไม่ได้นะครับ แล้วเราจะหาได้จากไหนนะครับเราก็อันนี้มันเป็น วงจรถูกไหมถ้าเราดูมันเป็นวงจรนะครับมีความต้านทานแล้วก็มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ นั้นก็หาได้จาก อ่ะอันนี้ลบออกก่อนนะ หาได้จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ธรรมดานะครับเรามี I อยู่แล้วนะครับเรามี I เรามี R ดังนั้นเราหา V ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ I คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า คูณกับ R คือ สาม โอห์มนะครับดังนั้นเราได้ V เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า โวลต์นะครับหรือว่านี่ก็คือ V อี เอ็ม เอฟ เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า โวลต์นะครับอันนี้ก็คือคำตอบ ในข้อนี้นะครับข้อสอง ข้อสามถามหาขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับ อ่ะข้อสามนะครับ ขนาดของสนามแม่เหล็กเรารู้ V แล้วคราวนี้นะครับเราก็ใช้ V อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ B คูณ L คูณ V ถูกไหมครับ นั้น B ก็จะเท่ากับ V E M F หารด้วย L คูณความเร็วนะครับ ซึ่งก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า หารด้วย L ก็คือ ศูนย์จุดสาม คูณกับความเร็วก็คือ ยี่สิบห้า คูณ สิบกำลังลบสองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซนติเมตรนะ ต่อวินาทีนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ B เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขมาแล้วก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหก เทสลา นะครับ อันนี้ก็คือ คำตอบของข้อนี้นะครับ อ่า นี้ข้อแรกไหลทวนเข็มนะครับ นี้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า ในข้อสองนะครับ และข้อสามก็คือ B เท่ากับ ศูนย์จุด หก เทสลา นะครับ